สวัสดีครับ วันนี้สงกรานต์จะมาพามากินอะไรเอ่ย อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
บอมา
ซุปหน่อไม้ อันนี้ล่ะ
บน
อันนี้ล่ะครับ
เกิด
อืม ไก่ย่าง แล้วก็มีเห็ดนะคะ มีข้าวเหนียว น่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ กินเลย
แม่คนรีวิวให้
อืม กินเลยครับ โอ้ยซุปหน่อไม้มันน่ากินจังเลย เอาเม็ดกระถินด้วยไหมลูก เดี๋ยวเม็ดกระถินให้นะ ลดเสียงหน่อยลดเสียงหน่อย
ใช่นะ อืม คุณแม่ดูปากปลา แม่ดูแม่ดูปากปลา ดูปลามันทำปากยังไงมาดูปลามันทำปากยังไง แม่น่ะไม่ใส่โอ้ เอาบนเอาไว้กดอย่ามา
นี่ผักของเรามาแล้วนะครับ อันนี้ก็มีเม็ดกระถินนะ มีเอ่อแมงลักนะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ย มะเวง อ่า
อะไรตอนแล้วก็รีวิวจังเลย
กินเลยครับ เดี๋ยวน้ำให้นะ
คุณใส่ดอกไม้ไหม
ฮะ
คุณใส่ดอกไม้ไหม
หยิบกินเลย มันไม่โรยครับ ไม่โรยลูก อ่ะกินโชว์หน่อย กินซุปหน่อไม้โชว์หน่อย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเจ้าของเนี่ยอะไร
อ่า ต่อไปจะเป็นการโชว์ซุปกินซุปหน่อไม้นะครับ
โยนหมู
อือหือ ข้าวมันเยอะไปไหมลูก
ได้ จะพันพันพันไปด้วย
หืม อย่าเช็ดเสื้อ อย่าเช็ดเสื้อนี่ทิชชู่มีครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เนี่ย
เอาใหม่เลย เอามา
มันเหี่ยพื้น มันเหี่ยพื้นแล้วมัน
ทำดีๆ นั่นแหละกินเลย เราค่อยเอาข้าวตาม อืม น่าอร่อยจังเลย อืม
อืม
กินเม็ดกระถินด้วย อืม
ก็ปวดก็ว่าโอ้ย
ห้ามพูดนะ
โอ้
เวลามีอาหารอยู่ในปากห้ามพูดครับ
ครับ อ๋ออ๋อ